ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง วิเคราะห์สรุปดุเดือด ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 287 กันเนาะก็เรียกได้ว่าในตอนนี้มีประเด็นยิบย่อยมากมายเลยทีเดียวที่เราเนี่ยจะต้องมาพูดคุยกันให้ได้เลยทั้งการก้าวข้ามขีดจำกัดของนักตำนานบุหรี่ของยามิ พลังที่เกินจินตนาการของปีศาจระดับสูงลิลิตกับนามา ความเหลื่อมล้ำของสังคมปีศาจและการปรากฏตัวของ asta หลังจากที่เติมแก๊สเสร็จแล้ว ซึ่งมันก็แน่นอนว่าการที่จะสามารถทำคลิปนี้ขึ้นมาได้มันต้องมีการเปิดเผยเนื้อหาของในตอนนี้อยู่แล้วล่ะครับดังนั้นผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านอ่านมังงะในตอนนี้กันมาซะก่อนก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าท่านผู้ชมทุกท่านต้องดูไม่รู้เรื่อง แถมยังจะเสียอรรถรสพลหิมพานต์ในการรับชมอีกด้วย แต่ถ้าเกิด no สน no care กะละแมแปะก๊วยก็ไปลุยกันเลยดีกว่า ไป งั้นก็มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลย ประเด็นนี้จะเป็นเรื่องบุหรี่ในตำนานของยามิ คือมันน่าเหลือเชื่อจริงๆ impossible ว่าการที่ยามิมาดูดบุหรี่ได้ มันจะเป็นผลมาจากเหตุการณ์ของนัก ก็พอเหตุการณ์นั้นผ่านไป นักก็มานั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ที่หน้าหลุมศพของครอบครัวของเขา และในขณะนั้นยามิก็เลยเข้ามาพอดี ยามิจึงได้บอกกับนักไปประมาณว่าสักวันหนึ่งตัวยามิจะตั้งหน่วยอัศวินเวทมนต์ขึ้นมาถ้าถึงตอนนั้นเมื่อไหร่เขาก็อยากจะให้นักมาเป็นรองหัวหน้าหน่วยของเขา จะได้ตายห่ากันไปพร้อมๆกัน ก่อนที่ยามิจะเดินจากไป ยามิก็ได้หยิบบุหรี่ของนักขึ้นไปดูดจวบๆแถมยังได้มีการสำลักควันออกมาอีกต่างหาก คือไอ้อาการสำลักควันหรี่แบบนี้ มันเป็นสิ่งที่เอาไว้ยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยว่ายามิมันเพิ่งจะเคยดูดหรี่ไปครั้งแรก เนื่องจากผู้ที่เป็น pro player ในการดูดหรี่ไม่น่าจะมาสำลักควันเอาง่ายๆแบบนี้ แล้วทำไมยามิถึงต้องมาดูดหรี่ด้วยล่ะ ทั้งที่ตนเองก็ไม่เคยดูดหรี่มาก่อน ซึ่งตรงจุดนี้ผมมองว่ายามิน่าจะต้องการคงตัวตนของนักเอาไว้ละมั้งครับ ก็แบบยามิกับนักมันเคยเป็นคู่หูสุดแสบแยกทางนรกกันมาก่อน ยามิก็เลยไม่อยากเห็นเพื่อนของตนเองเสียความเป็นตัวของตัวเองไป ยามิจึงจงใจเก็บบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวตนของนักเอาไว้ อารมณ์แบบสายสัมพันธ์ลูกผู้ชายไง ไม่ต้องพูดก็เข้าใจกันได้ แต่ทางด้านของนักนี่น่าจะกดดันตัวเองแบบจัดๆ โทษตัวเองแบบไม่มีพัก ไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหน ก็ถือได้ว่าฉากนี้เป็นฉากเศร้าๆของนักก็แล้วกัน ที่แบบว่าเห็นแล้วเดินทางผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ และจากที่ยามิพูดออกมา มันก็ชัดเจนแล้วว่านักไม่ได้สวมรอยเป็นมอร์เกนแต่อย่างใด เนื่องจากหน่วยกระทิงดำถูกก่อตั้งขึ้นมาหลังจากมอร์เกนตายไปแล้ว ดังนั้นท่านรองของหน่วยกระทิงดำจึงเป็นนักแบบ 100%แต่ที่ทำให้เกิดความสับสนเป็นผลมาจากการที่ตัวละครในเรื่องนี้ไม่รู้จักนักนี่แหละครับ ก็เลยเป็นที่มาของความมึนงงในช่วงก่อนหน้านี้นั่นเอง ประเด็นต่อมาการเข้าข้ามขีดจำกัดของนัก คือประเด็นนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะนักมันได้ร่างใหม่มาแล้ว แถมร่างนี้ไม่ใช่การรวมร่างกับปีศาจหนึ่งตัว แต่เป็นการรวมร่างกับปีศาจ2ตัวเลยทีเดียว ถึงไอ้เรื่องรวมร่างกับปีศาจหลายๆตัวมันจะไม่ใช่อะไรที่เหนือความคาดหมายมากนะ แต่พอไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้กับตา มันก็อดอึ้งทึ่งเสียวไม่ได้จริงๆ ประมาณว่ารู้อยู่แล้วว่ามันจะว้าว มันก็ว้าวอยู่ดีถึงจะรู้อยู่แล้วก็เหอะ ซึ่งการรวมร่างในคราวนี้เกิดจากการ unite หรือใช้โหมดรวมร่างกับคูเมเดปีศาจแมว วากูน่าปีศาจไก่จนเกิดเป็น unite mode เกาลุส X เฟลิสเรื่องพลังความสามารถของร่างนี้ไม่รู้อะไรเลยครับว่ามันเก่งขนาดไหนโดดเด่นในด้านใดรู้แค่ว่าพลังเวทของร่างนี้เยอะกว่าร่างปีศาจร่างอื่นของนักก็แบบมันก็แน่อยู่แล้วล่ะครับว่าต้องมีพลังมากกว่าผมจะคิดว่ารู้อะไรแบบนี้ไปมันก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมมาอยู่ดีก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าต้องมีพลังเวทมากกว่าอยู่แล้วแต่ที่ผมอยากรู้จริงๆก็คือความสามารถต่างๆอย่างครบถ้วนจึงรู้สึกเซ็งนิดๆที่ร่างนี้ไม่ค่อยได้โชว์อะไรเลยแถมออกมาแป๊บเดียวอีกต่างหากส่วนลักษณะภายนอกของร่างนี้เท่บาดตาบาดใจแบบ so much very much เนื่องจากดูเป็นร่างที่โคตรจะ dark ให้อารมณ์แบบควบคุมตัวเองไม่ได้แต่จริงๆควบคุมได้แขนกับขามีลักษณะที่เปลี่ยนไปอย่างมากจนแทบที่จะเรียกได้ว่ามันไม่ใช่แขนขาของมนุษย์อีกต่อไปโดยที่ทั้งแขนทั้งขาจะมีกรงเล็บยาวออกมาความยาวของแขนขาก็มีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันขนาดตัวก็เลยดูใหญ่มากกว่าปกตินิดนึงจะมีปีกไก่ขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหลัง2ปีกแต่หางนี่กลับเป็นการเอาหางของร่างเฟลิสกับร่างเกาลุสมารวมกันแบบดื้อๆซะงั้นแทนที่จะทำหางแบบใหม่ออกมาเลยไอ้ผมนี่งงใจกับตรงจุดนี้จริงๆขนไก่ที่อยู่ตรงบริเวณหัวไหล่ก็เท่มากขึ้นจากตอนที่เป็นร่างเกาลุสประมาณว่าไม่ใช่ชุดของนักร้องอีกต่อไปจะมีหูขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่ข้างละหูหน้ากากของร่างนี้จะเป็นหน้ากากของไก่อย่างเต็มที่เพราะมีทั้งปากบนปากล่างภายในปากของหน้ากากจะมีปากของนักสิงสถิตอยู่ส่วนเขาของร่างนี้จะมีอยู่ทั้งหมด4เขาด้วยกันโดยที่จะมีเขาของภูเมเด2เขาเขาของวากุน่า2เขาซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆที่ร่างเท่ๆ dark ๆแบบนี้ไม่ค่อยจะมีบทก็อย่างว่าแหละครับโดนปีศาจระดับสูงรุมทั้ง2ตัวจะมาทำไปเล่นก็ไม่ได้ต้องใส่สุดอย่างเดียวเฮ้อน่าสงสารนักจัดแจ และการที่จู่ๆมาเปิดเผยว่าการที่จะมีสีขาวได้นอกจากจะต้องเป็นปีศาจที่มีสีขาวมาตั้งแต่กำเนิดแล้วก็ยังสามารถใช้วิธีการรวมร่างกับปีศาจตัวอื่นๆก็ทำให้มีสีขาวได้ด้วยเช่นกันมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้ผมแบบ เอาอย่างนี้ก็ได้ไงจนตอนนี้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่มีสีขาวมันผสมปนเปในหัวของผมเต็มไปหมดเรื่องนั้นก็สงสัยเรื่องนี้ก็สงสัยมีแต่เรื่องน่าสงสัยเต็มไปหมดเลยวุ้ยแต่จะแงะออกมาอธิบายทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เป็นสาระสำคัญของในตอนนี้แถมผมก็มั่นใจว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงไม่อยากรู้เรื่องสีขาวนี้สักเท่าไหร่หรอกประเด็นต่อมาพลังอันเหลือล้ำเกินจินตนาการของปีศาจระดับสูงลิลิตกับนามาคือก็ต้องบอกเลยว่าไอ้สองตัวนี้เห็นมีเวทมนต์ที่เป็นเวทมนต์พื้นๆอย่างเวทมนต์ไฟกับน้ำแข็งแต่พลังกับขอบเขตในการใช้งานนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยแบบเอาตะกะหารอะไรไม่คิดไม่ได้ทั้งนั้นก็ตามปกติไอ้เวทไฟกับน้ำแข็งเนี่ยมันจะกระทำกับสิ่งที่เป็นเชิงกายภาพเท่านั้นหรือขอบเขตการใช้งานของมันค่อนข้างจำกัดนั่นเองแต่ถ้าว่าไฟกับน้ำแข็งของปีศาจระดับสูง2ตัวนี้มันแผดเผาได้ทุกสิ่งแช่แข็งได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงาแสงสว่างสิ่งที่มองไม่เห็นหรือแม้แต่แนวคิดพลังเวทของไอ้2ตัวนี้มันก็สามารถทำลายให้สิ้นซากได้ก็แบบไอ้ตอนที่นักได้ร่างใหม่มานักตั้งใจจะใช้พลังของร่างนั้นรวมถึงชีวิตของเขาเป็นเครื่องสังเวยเพื่อเปิดใช้เวทมนต์เงาระดับสุดยอดเวทมนต์เงาศิลาแห่งการชดเชยซึ่งความสามารถของท่านี้ก็คือจะสามารถขังเป้าหมายที่อยู่ในขอบเขตของท่าเวทมนต์ท่านี้เอาไว้ในดินแดนแห่งเงาได้โดยที่ดินแดนแห่งนี้จะไม่มีแสงสว่างไม่มีความมืดไม่มีความเป็นไม่มีความตายไม่มีหารอะไรเลยอารมณ์คล้ายๆดวงผนึกอะไรทำนองนั้นและมันก็แน่นอนว่าถ้าความสามารถมันจะขี้โกงระดับเวทมนต์ผนึกขนาดนี้มันก็ต้องมีข้อเสียอยู่เป็นธรรมดาเพราะถ้าใช้งานได้อย่างไม่มีข้อเสียผมรับรองได้เลยว่าผู้ใช้เวทมนต์ผนึกได้ตกงานเป็นแน่แท้ ส่วนข้อเสียของไอ้ท่านี้มันก็มีอยู่ว่าผู้ที่ใช้ท่านี้จะต้องยอมโดนขังไว้ในดินแดนแห่งเงาไปด้วยนั่นเองหรือก็คือเอาชีวิตของตนเองเข้าแลกเพื่อจัดการฝ่ายตรงข้ามให้จงได้ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อเสียที่แบบโคตรของโคตรของโคตรที่จะเป็นข้อเสียได้แล้วเพราะท่านี้มันเป็นไม้ตายก้นหีบของจริงถ้าสถานการณ์ไม่บีบบังคับมีทางเลือกมากกว่านี้ยังไงยังไงนะมันก็คงจะไม่ใช้แต่ทว่าในขณะนี้นักมันไม่มีทางเลือกแล้วไงเลยเอาแบบเอาวะตายเป็นตายยังไงก็ขอลากไอ้ปีศาจระดับสูง2ตัวนี้ไปด้วยละกันซึ่งถ้าตามปกติท่านี้ของนักมันจะใช้ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่มันใช้กับไอ้2ตัวนี้ไม่ได้ไงเพราะว่าไอ้ปีศาจระดับสูงลิลิธกับนามามันเผาเงากับแช่แข็งเงาได้ตอนที่ผมได้เห็นฉากนี้นี่อารมณ์ผมแบบฮะมันอะไรกันครับเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆ impossible เก่งขนาดเผาเงากับแช่แข็งเงาได้เลยเหรอวะนี่มันเงานะเฟยแม่ผมบอกได้เลยว่าไอ้2ตัวนี้แม่งใช้โปรชัวร์ป้าบกด report รัวๆเลยด่วนๆเลยโกงเกินส่วนนักที่เจอพลิกเกมแบบนี้เข้าไปก็เกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันทีอารมณ์แบบมันเป็นอย่างนี้ไปได้จังไดนี่แถมสภาพของนักในตอนนี้บนตัวก็มีแต่บาดแผลไม่รู้ว่าเลือดไหลหมดตัวไปหรือยังก็แบบสภาพมันแย่จัดๆไม่น่าจะเคลื่อน body ได้ด้วยซ้ำแต่ไอสิ่งที่ทำให้เคลื่อน body ได้คงเป็นจิตใจที่เข้มแข็งล้วนๆและภูเมเดกับวากูน่านี่ตัวละลายลงไปกับพื้นแล้วอะครับหน้ากากก็แตกท่าทางทั้งสองตัวนี้อาการน่าจะปางตายหรืออาจจะตายไปแล้วก็เป็นได้หรือไม่ก็เข้าสู่สภาวะจำศีลเนื่องจากไม่ได้มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนิ่งสนิทนอกจากนี้ลิลิธกับนามายังเข้าไปซ้ำเติมนักเพิ่มเติมอีกต่างหากแล้วก็ได้มีการพูดถมถุยใส่นักต่างๆนานาอีกมากมายประมาณว่าที่ผ่านมาพี่สองคนแค่เห็นน้องเป็นของเล่นเท่านั้นพี่น่ะเพิ่งจะมาเอาจริงเมื่อตะกี้นี้เองโว้ยเว้เอะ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 ช่างโรคจิตใจผมจริงๆไอปีศาจ2ตัวนี้ทีนี้เรามาดูที่ลักษณะตอนที่ลิลิธกับนามาเอาจริงกันบ้างดีกว่าว่าสภาพทั้งสองคนนี้อาการมันเป็นยังไงทางด้านของลิลิธก็จะมีน้ำแข็งขึ้นมาปกคลุมไปทั่วทั้งตัวนามาเองก็ทำนองเดียวกันครับแค่เปลี่ยนจากน้ำแข็งปกคลุมทั้งตัวเป็นเปลวไฟปกคลุมทั้งตัวแทนแล้วพอดูไปดูมาเหมือนไอปีศาจ2ตัวนี้มันกลายเป็นเวทมนต์ไปซะเองอะครับแบบว่าไอ2ตัวนี้มันไม่ใช่ปีศาจที่ใช้เวทมนต์แต่ทั้งสองตัวนี้มันคือเวทมนต์นะครับนี่ขนาดปีศาจระดับสูงตัวที่9กับตัวที่10ยังมีพลังระดับนี้ลองนึกสภาพของ top 3ดิครับมันจะแข็งแกร่งสักขนาดไหนความแข็งแกร่งคงจะเหนือล้ำจินตนาการที่เหนือล้ำจินตนาการยิ่งขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนซึ่งถ้ามาดูความสามารถของฝ่ายพระเอกในตอนนี้ก็ต้องบอกตามความเป็นจริงครับว่าถ้าไม่มีทีเด็ดหรือไม่มีเปิดโปรเดือดแล้วก็ไม่มีทางสู้ได้เลยครับสู้ไปก็แพ้กดออกเกมไปซะน่าจะทรมานน้อยกว่าประเด็นต่อมาความเหลื่อมล้ำของสังคมปีศาจคือในสังคมของพวกปีศาจมีการแบ่งชนชั้นกันอย่างชัดเจนแถมปีศาจที่อยู่ระดับต่ำกว่าก็ไม่สามารถทำอะไรปีศาจที่อยู่ระดับสูงกว่าได้เพราะในตอนที่นักใช้ Unite Mode Chaos ที่ทำการรวมร่างกับสโลทอสถีบเข้าไปกลางลำตัวของนามา นามามันไม่เป็นห่านอะไรเลยทั้งที่โดนถีบซะจนตัวเบี้ยวประมาณว่า no damage ที่ได้รับตรงจุดนี้ใช้เป็นเครื่องบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าการที่จะทำความเสียหายทางกายภาพให้กับปีศาจที่มีระดับสูงกว่าไม่สามารถใช้ปีศาจตัวที่ระดับต่ำกว่าสร้างความเสียหายได้ไม่ว่าจะพยายามมากขนาดไหนก็ตามซึ่งการที่มีอะไรแบบนี้อยู่ณปัจจุบันนี้คงมองได้แค่ว่าเป็นความห่วยแตกของระบบปรภพเท่านั้นแหละครับถึงได้มีกฎเกณฑ์ทำนองนี้ขึ้นมา ปีศาจที่มีระดับต่ำกว่าจึงโดนปีศาจที่มีระดับสูงกว่าทำอะไรก็ได้ไอ้คันอยากจะเถียงอยากจะบวกก็ทำไม่ได้เพราะติดกฎแบบนี้จากระบบอันเฮงซวยแต่ถ้าว่าต่อให้ระบบมันจะดีขนาดไหนมันก็ไม่มีทางหนีพ้นจากบั๊กไปได้หรอกครับแถมบั๊กของระบบนี้ยังเป็นพระเอกของเรื่องนี้ซะด้วยดังนั้นอีกไม่นานผมเชื่อว่าระบบของกลภพจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่อย่างแน่นอนด้วยบั๊กที่มีชื่อว่า asta กับรีเบนั่นเองประเด็นสุดท้าย asta เติมแก๊สเสร็จแล้วคือเอาจริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงเท่าไหร่หรอกครับแค่ asta มาถึงแล้วแถมโผล่มาตอนท้ายๆในฉากเท่ๆอีกแล้วครับท่านก็ในตอนนั้นนะกำลังจะโดนนามาปิดชีพ asta มันก็พุ่งเข้ามาแล้วก็ได้เอาตัวเข้ามาแทรกกลางระหว่างนากับนามาตามสูตรจากนั้น asta มันก็เอาดาบผ่ามารฟาดเข้าไปที่แขนของนามาจนขาดกระเด็นกระดอนกระดอกกระเดี่ยเป็นไงครับเปิดตัวมาว่าเท่แล้วมีการฟันแขนของปีศาจระดับสูงขาดไปอีกแข็งแกร่งแบบจัดๆจริงๆอะไรจริงเรื่องปีกยากสำหรับ asta จนบางทีผมก็ชักจะคิดจริงๆแล้วนะว่า asta มันมาถึงนานแล้วแต่รอจังหวะออกมาแบบเท่ๆอยู่หรือเปล่าวะไม่งั้นคงไม่ออกมาจังหวะเป๊ะๆได้ขนาดนี้แต่ก็ช่างมาเถอะครับด้วยความที่ asta มาถึงได้ทันเวลานักจึงรอดตายมาได้อย่างเส้นจะแดงผ่า16ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่นักยังไม่ตายเพราะนักเพิ่งจะออกมาได้ไม่กี่ตอนจะมาตายไปทั้งแบบนี้มันออกจะน่าเสียดายเกินไปหน่อยทีนี้ asta ที่เขามาสู้แทนนักจะสามารถเอาชนะปีศาจระดับสูงลิลิตกับนามาที่เอาจริงไปได้หรือไม่นั่นก็คงต้องรอกันในตอนต่อไปแถมผมยังมีความรู้สึกว่าถ้าลิลิตกับนามาอับจนหนทางสู้ไม่ได้จริงๆไอ้สองตัวนี้มันต้องรวมร่างกันอย่างแน่นอนเพราะไอ้สองตัวนี้มันมีอะไรที่นำมาประกอบกันได้อย่างลงตัวพอดีส่วนทางด้าน asta พระเอกของเราก็น่าจะมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่เหมือนกันเนื่องจากดาบของ asta มันมี4เล่มแต่ในตอนนี้ใช้อยู่แค่เล่มเดียวมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใช้ดาบเล่มอื่นสักทีดังนั้นผมจึงคิดว่าต้องมีการหมกเม็ดเอาไว้อีกแน่ๆสำหรับพลังต่างๆของ asta ให้กล่าวโดยสรุปของในคลิปนี้เลยก็คือนักเลิกดูดหรี่และหันมาคอสเพย์เป็นมอร์เกนยามิที่เห็นนักสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปจึงได้รับเอาตัวตนส่วนหนึ่งของมอร์เกนมานั่นคือการดูดหรี่แต่เหตุผลที่ยามิกับนักยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นคงจะมีแค่ตัวพวกเขาที่รู้ว่าทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรนักได้พ่ายแพ้ให้กับลิลิธกับนามาแบบเบิร์ดคัมซิว่าวแพ้แบบขาดจัดๆไม่ว่านักมันจะทำยังไงใช้วิธีการไหนก็จัดการไอ้สองตัวนี้ไม่ได้จน asta โผล่เข้ามาช่วยแถม asta ยังสามารถสร้างบาดแผลให้กับนามาได้ในทันทีเลยด้วยหลังจากที่เพิ่งจะปรากฏตัวออกมาในตอนต่อไปจึงเป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดจริงๆด้วยประการทั้งปวงเนื่องจาก asta มันมาแล้วครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อชอบติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยคลิปนี้ให้กระจายไปทุกๆสัตว์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย